สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายจันทานันทเสนานะครับ ปัจจุบันก็เป็นกำนันตำบลหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ เนื่องจาก นะครับกับเป็น ทำงานหลายตำแหน่งนะครับก็ถือว่าในการเข้ามาใส่ชีวิต
ครับ
นะครับของ เป็นเกษตรกร
ครับ
นะครับ ในด้านสังคมต่างๆก็ถือว่าทำงานทุกหน่วยงานนะครับที่มีโอกาสได้เข้าไปศึกษานะครับได้เป็นหมอดินประจำตำบลนะครับของกรมพัฒนาที่ดิน
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับ แล้วก็มาดำรงตำแหน่งเป็น
กำนัน
กำนันนะครับ
ตำบลหัวช้างเฮา
ตำบลหัวช้างของเฮานะครับกับ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้าปี
ห้าสิบห้าปี
นะครับ ครับ
ครับอ่าพิกัดอยู่นี่อยู่ไสครับท่านกำนันครับ
พิกัดอยู่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นพิกัดของ แปลงนะครับกับ เห็ดไฮเห็ดไรหน้าส่วนผสมนะครับผสมผสานเกษตรผสมผสาน
ครับ
นะครับแล้วก็ เป็นพิกัดที่ตั้งเพจไว้นะครับกับเป็น บี บี จี ยิ่งเจริญฟาร์มห้างว่านะครับบ้านห้างว่านะครับ
ครับคือเป็นพิกัด
เป็นเป็นพิกัดไว้นะครับที่ว่าสามารถมาเบิ่งศึกษาดูเรียนได้นะครับเรียนรู้ได้
ครับ
นะครับสิ่งใดที่มีโอกาสถ่ายทอดให้กับพี่น้องไปนำประกอบอาชีพได้ก็จะสามารถถ่ายให้พี่น้องได้เอาไปต่อยอดนะครับ
ครับ
และอยุ่นี่ก็ได้เป็นสพกเครือข่ายนะครับ ของกรมส่งเสริมของสำนักงานเกษตรนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า ตั้งไว้นะครับก็มีหน่วยงานเข้ามาเบิงมาศึกษาแล้วก็มาให้ความรู้นะครับก็เป็นศูนย์ที่สามารถที่ ให้การอบรมนะครับองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ในฐานการเรียนรู้ต่างๆแล้วก็อีกอย่างนะครับก็สามารถในการ ดูแลกลุ่มนะครับก็ถือว่ามีการจัดตั้งกลุ่มหน้าแปลงไงนะครับ ปีได้รับงบประมาณนะครับจาก ในโครงการนะครับก็ถือว่าได้ มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเพิ่นให้มา เป็นกลุ่มก็มีนะครับก็ถือว่าเอามาจนจุดนี้นะครับสามารถจะถ่ายทอดได้นะครับสามารถบอกต่อๆให้ผู้มี กำลังใจในบันดาลใจนะครับนี่การที่จะสร้างงานสร้างอาชีพนะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วนะครับเฮากะสิมีอยู่พ่ออยู่พ่อกินนะครับเลี้ยงกินเฮากะ แบ่งขายนะครับอันนี้ก็
ครับ
ถือว่าเป็นการสร้างรายได้นะครับ
ครับอ่า บัดที่นี่อ่าบริเวณที่ที่ท่านกำนันสิพาชมนี่ก็คือเป็นเกษตรผสมผสานเลยแม่นบ่ครับ
ใช่ครับ
ครับก็สิมีเลี้ยงปลามี
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
ครับ
นะครับแล้วก็มีเลี้ยงไก่นะครับ
อืม
แล้วก็มีเลี้ยง งัวนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าทุกด้านนะครับในครบวงจรแล้วก็มีการปลูกอินทผลัมนะครับอินทผลัมกับปีนี้ปลูกได้สองปี
ครบวงจร ครับเดี๋ยว ครับ
สี่เดือนนะครับก็ได้ผลผลิตปีนี้ออกประมาณจากยี่สิบต้นนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า บ่พอขายนะครับก็ถือว่าสร้างรายได้ขึ้นกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็น เป็นพืชที่เฮากับระยะยาวนะครับก็เฮ็ดไว้ผสมสารสิ่งใดที่เฮาว่าเฮาอยากกินหยังเฮาก็นำมาปลูกนะครับมีการดูแลนะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงท่านกำนันนะครับพาเดินชมนะครับเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับ อ่า เดินชมบริเวณโดยรอบนะครับ
ครับผม
ครับ ครับบริเวณตรงนี้แม่นแม่นแม่นบ่อหยังครับ
อันนี้บ่อปลานะครับอันนี้คือเลี้ยงบ่อบ่อปลาดุกนะครับ อ่าเป็นบ่อน้ำตื้นนะครับบ่อนี่บ่อบ่ต้องจำเป็นต้องว่าเป็นบ่อลึกนะครับ
ครับ
เป็นบ่อลึกบ่อแค่เมตรยี่สิบก็สามารถเลี้ยงปลาได้นะครับเพราะว่าเขาจะเอาในการบริหารจัดการในการจับ
ครับ
ขายได้นะครับหรือว่าเอามากินมาใส่ได้นะครับสะดวกนะครับ
หัวอาหารเนี่ยก็หัวอาหารเม็ดธรรมดานะครับ
อ่าหัวอาหารกับเป็นหัวอาหารปลาดุกเป็นธรรมดานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเศษวัสดุอาหารของเขานะบ่ว่าจะเป็นหญ้านะครับ
ครับ
หญ้านี่เปียบดนะครับเฮากับซับหรือว่าเฮามักนะครับมักหัวอาหารเศษอาหารนะครับมักฟางมักหยังสามารถสิเป็นอาหารที่ว่าเฮาลดต้นทุนนะครับ
อืม นี่นี่จักตัวครับอยู่นี่ปล่อย
อ่าปล่อยบ่อนี่นะครับบ่อนี่ปล่อยอยู่ประมาณ สามพัน ตัวนะครับ
สามพันตัว
ครับผม
อืมครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ข้างในเนาะ ขวามือนี่มันเป็นบ่อยังครับนี่
อ่าขวาขวามือนี่สิเป็นบ่อของปลากินพืชนะครับ
ปลากินพืช
กับปลานิ่นปลาตะเพียนนะครับอันนี้คือเป็นบ่อปลานิ่นปลาตะเพียนนะครับ
ก็คือเลี้ยงผสมกันเลย
ผสมกันนะครับเพราะว่าปลาชนิดเดียวกันสามารถกินพืชได้นะครับ
ครับ
อันมูนี่สิลดต้นทุนอย่างหลายนะครับเพราะว่าปลามูนี่เป็นปลากินพืชเขาต้อง มีการเห็ดนะครับเห็ดอาหารให้มันกินได้นะครับสามารถว่าจะเป็นวัสดุเศษหญ้านะครับแล้วก็หรือว่าเศษฟางแล้วก็ ปุ๋ยคอกนะครับเขาสามารถมาเห็ดแบบ แซนด์วิชนะครับเห็ดแซนด์วิชให้มันกินนะครับแล้วสามารถลดต้นทุนอย่างหลายนะครับ
ไม่ต้องให้อาหารเม็ดเลย
แม่นครับถ้าเฮามีโอกาสก็เสริมแน่นิดหน่อยแต่ธรรมดาถือว่าลดต้นทุนถ้าถ้าบ่มีเฮาก็เอาจำพวกที่เฮามักเฮาเฮ็ดให้มันกินได้ครับ
ครับครับบริเวณนี้มันมัน
บริเวณนี้นี่เป็นบ่อกบนะครับช่วงนี้ก็คือว่า ในการบริหารจัดการนะครับก็จำหน่ายออกไปเบิดเรียบร้อยนะครับก็ถือว่า ในการที่จะเตรียมปีหน้านะครับก็ถึงฤดูกาลก็มีการ เพาะพันธุ์อีกนะครับเพาะพันธุ์จำหน่ายลูกออดลูกกบนะครับ
พื้นที่อยู่นี่จักจักไรครับ ของสวนเกษตรเฮา
สวนเกษตรในพื้นที่อยู่ประมาณ หาไร่ครับ
หาไรทั้งหมดเลย
ครับพื้นทั้งหมดเลยครับเฉพาะเฉพาะพื้นที่การเกษตรตัวนี้ ผสมผสานครับ
อืม
แต่ว่าพื้นที่หน้าทั้งหมดในแปลงนี้ได้รวมแล้วรวมแล้วนะครับ
ครับ
ประมาณสิบแปดไร่นะครับทั้งหมด
สิบแปดไร่
นะครับ
ที่นี่มีสี่บอนแบบอยู่นี่
อันนี้ก็จะมีอยู่สี่หาบ่อนะครับแต่ว่าบ่อข้างบนคือเป็นบ่อผักนะครับ
ครับ
บ่อข้างบนนะครับที่ข้างบนก็สิมีบ่อผักสำหรับที่ว่าในการพักผักให้ต้นไม้นะครับต้องใส่น้ำโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับ
ขึ้นไปเลี้ยงต้นไม้นะครับ
อ๋อเราใส่พลังงานแสงอาทิตย์
พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
อ๋อ
ใบปลานิ่นนะครับ
โหมีหินพร้อม
ครับ มันเป็นพื้นที่มื้อนี้สิเป็นพื้นที่
พื้นที่
ตามหลักแล้วนะครับเป็นพื้นที่ ไม่เหมาะสมนะครับกับเป็นของ S S สอง
ครับ
S หนึ่ง S สอง นะครับก็ถือว่าเป็น เป็นพื้นที่ที่ในการปรับเปลี่ยนในการที่ปรับปรุงในการพัฒนานะครับอยู่ในส่วนหนึ่งของกรมพัฒนาที่ดินนะครับเพิ่นก็เลยมีการให้โครงการต่อยอด
ครับ อืม ครับ
ให้มีการปรับเปลี่ยนนะครับกรมส่งเสริมจึงได้ให้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่หน้าบ่เหมาะสมขึ้นมาผมก็เลยเห็นเป็นสวนตัวนี้ขึ้นมาเป็นรอบแรกนะครับ
ครับก็งบนี่ก็คือเป็นงบของ
งบของตัวเองและกับงบของเด็กส่วนหนึ่งที่เพื่อนว่าปรับเปลี่ยนพื้นที่นาไม่เหมาะสมเนี่ยก็สามหมื่นกว่าบาทที่ว่าเห็ดตั้งเริ่มต้นนะครับเมื่อก่อนมันจะเป็นทุ่งนาเบิดนะครับแต่เห็ดหน้าแล้วมันก็
อืม
พื้นที่สูงไม่เหมาะสมสำหรับการทำนาเพิ่นเลยว่ามีการปรับปรุงเฮ็ดจังไดมันสิอยู่ได้ก็เลยว่ามีแรงบันดาลใจตัวนั้นหลังจากนั้นก็คือต่อยอดโดยตัวเองนะครับ
ครับ
และก็หน่วยงานอื่นๆก็มาศึกษาให้องค์ความรู้นะครับก็เลย
ครับผม
มีการพัฒนามาเรื่อยนะครับแล้วก็สำหรับบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ก็สิเป็นบ่อบ่อร่วมนะครับปลาร่วมนะครับสามารถว่าปลาหลายๆชนิดร่วมกันให้อยู่ร่วมกันได้นะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับเขาก็มีการว่าเออเวลาเขาจะเปรียบเทียบว่าระหว่างมันอยู่เฉพาะคิด อยู่อย่างเดียวชนิดเดียวกับหลายอย่างชนิดอันใดสิมีการหลากหลายอันใดมันสิ เบิ่งการพัฒนาของ สัตว์น้ำครับ
ครับอ๋ออันนี้คือเป็นผสมเนาะ
ผสมครับอันเมื่อนี้ครับ
ครับ นี่มองนี่ก็จะเป็นเลี้ยงไก่นะครับ
อันนี้ก็คือเลี้ยงไก่นะครับมันจะมีไก่ไข่นะครับก็ทดลองการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ
อ๋อ
ก็คือเฮาอย่างไหนเฮาก็มีกินนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ยัง ยังบ่ได้นำมาเข้าอีกนะครับก็สิมีบ่หลายตัวนะครับเพราะว่า
ครับ
มันเบิดอายุไปนำแล้วก็บ่ทันนำเข้าเพราะว่าช่วงสถานการณ์โรคโควิดก็เลยบ่กล้านำไก่ พันธุ์ไข่เข้ามานะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งไก่จาก
ครับผม
นะครับเนาะ อืมจักโตครับอยู่นี่
อ่าอยู่นี่เหลืออยู่เก้าตัวครับ
เก้าโต
ครับผม
อืม
เมื่อก่อนสิลงหาสิบตัวจังซี่ครับ
เป็นไก่ไข่เนาะ
ไก่ไข่ครับไก่ง่วงนะครับ
อันนี้ไก่ง่วง
นะครับอันนี้คือลูกๆมันที่
โอ้
เหลือจากการขายจำหน่ายออกแล้วนะครับก็ถึงเหลือเท่านี้
อันนี้คือไก่ง่วงนะครับเนาะ
นะครับไก่ง่วงครับ นะครับ
อันนี้ไก่งวงคือเขาเขามากินหญ้าเนาะครับเนาะ
แม่นครับเขาจะกิน
เป็นอาหาร
กินยาเป็นอาหารนะครับ
นอกจากหญ้าเรามีหยังเขาให้เขากินครับ
อ่าสิเป็นยาแล้วก็มีสิมีล่ำแล้วก็ อาหารที่เฮาหมักให้มันกินนะครับ
ครับ
แต่ถ้ามีหัวอาหารเฮาเขาก็สามารถใส่บ่ได้ใส่หลายนะครับก็คือเป็นเป็นการ อ่าซ้ำหัวเชื้อมันนะครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนมากสิเป็นยา ยากับเข่า
อืม
ปลายนะครับกับลำนะครับที่หมัก
อันนี้เขาให้ผลผลิตเป็นยังไงครับ ผลผลิตเขา
ในการเอาให้ผลผลิตนะครับก็ถือว่า ถ้าไข่นะครับก็สิประมาณสิบ สิบสองฟองถึงสิบห้าฟองนะครับ
ครับ อืม
ต่อตัวนะครับแล้วก็มีการเพาะนะครับ
เขาขายยังไงครับไข่
ไข่เนี่ยครับก็ถ้าถ้าเป็นหน่วยไข่ก็ขายอยู่หน่วยหน่วยละสามสิบห้าบาทนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นตัวแล้วก็พอออกมานะครับก็สี่ตัวละห้าสิบห้าบาทนะครับ
ครับผม
มากมาย
อืม อันนี้คือเสาวรสนะครับเนาะ
แม่ครับเสาวรสครับ
เป็นเสาวรสโอ้
นะครับ
ออกหน่วยแล้ว
ออกแล้วครับเริ่มออกนะครับ
โอ้ นี่หน่วยเสาวรส อันนี้คือปลูกให้มันเลื้อยเองเลย
แม่นการมันเลื่อยเองครับเพราะว่ามันจะดูแลได้นะครับกสิทดลองนะครับก็ลองลองลองต้นกาแฟนะครับ
โอ้ต้นกาแฟพร้อม
แม่นครับอันนี้คือต้นกาแฟนะครับก็ทดลองว่าถ้ามันอยู่รอดก็จังสินำมาปลูกอีกเยอะนะครับก็คืออันนี้คือทดลองว่าการเจริญเติบโตหรือว่าการเพิ่มเนี่ยมันสิ
ไอ้ต้นกาแฟ ครับ
ปลูกง่ายป่ะผมเบิ่งแล้วลักษณะว่ากาแฟนี่มันเหมาะสำหรับพื้นที่บ้านเฮานะครับเพราะว่าแมลงก็บ่สอดกิน
ครับ อืม
ครับใบมันสิบ่มีหยังแต่ต้องเขาเลยพอก็เป็นมันสิมีสารของเขาอยู่หั่นนะครับ
ครับ
แต่ก็ดูแลง่ายนะครับเนี่ยบ่ต้องในหยังบ่ต้องทดลองว่าบ่ต้องบำรุงหยังแนวนี่รอมึงว่ามันสิอยู่กับธรรมชาติได้ยังไงนะครับแล้วก็
ครับต้นนี้ซื้อมาได้จักปีแล้วครับนี่ปลูก
ว่าได้ปีเดียวครับนี่
ปลูกได้ปีเดียว
ครับผม
ครับ โอ้มีต้นซักพร้อม
ครับต้นซัก ซักอ่าตอน อ่าเขาไปขอจากกรมกล้าไม้นะครับก็มาปลูกเทิงซักเทิงพยุงนะครับ
อืม
ก็ถือว่าปลูกป่าไม่น้ำในโตเพราะว่าอนาคตหน้าข้างหน้านะครับยี่สิบปีสามสิบปีก็ถือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานก็สิได้ใส่นะครับ
ครับ
ก็เด่นนี่ โครงการว่าอยากจะปลูกป่าไว้หลายๆนะครับ
อันนี้บ่อยังบ่อกบ
อันนี้บ่อกบครับนี่ครับ
โอ้ผสมผสานเลยเนาะ
แม่นครับ บ่อกบมูนี่ก็สิเป็นรุ่น กบนี่ครับมันสิเป็นกบนุ่มครับ
อืม
รุ่นนี้ครับ
อันนี้เป็นบ่อเขาเอิ้นบ่อดินแม่นบ่ครับ
แม่นครับบ่อดินครับบ่อดินนี่ครับ
นี่คือกบบ่อกบ
ครับ
ใส่ผักตบให้เขาเนาะ
แม่นครับให้เขาได้ร้อยแล้วก็เขาสามารถกินกินเป็นอาหารเขานำในตัวนะครับ
ครับ
ก็ให้อาหารเช้าและเย็นเท่านั้นนะครับ
เช้าเย็นเนาะ
ครับผม
อาหาร ก็เอาสแลนคุ้มพังแสงแดด
พังแสงแดดครับการการนกน้ำครับเพราะว่าส่วนมากในป่าปลามันมีปลาแต่มันสินกมาหลายนะครับ
ครับ อันนี้เป็นเป็น
อันนี้สวนอินทผลัมครับ
อันนี้คือสวนอินทผลัม
ครับผม อันนี้
ปลูกไร่ไม่ได้ครับที่นี่
อยู่ดี ร้อยสองต้นครับ
ร้อยสองต้น
ครับพื้นที่หนึ่งไร่
หนึ่งไร่ร้อยสองต้น
ครับทดลองมึงว่ามันสิได้ผลสำใดนะครับ
ครับ
เอามาเบี้ย ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเส้นนะครับ
ซื้อมาต้นพันธุ์นี่ซื้อมาจากบาทครับต้น
เอ่อ ช่วงนั้นนะครับกับ หกร้อยห้าสิบครับ
ต้นหนึ่งหกร้อยห้าสิบ
ครับผมครับ
อันนี้เขาให้ผลผลิตไปครับ
ให้แล้วครับมาเบิ้งกันเลยครับชมเลย
ปลูกปลูกได้จักปีแล้วเนี่ย
อ่าสองสองปีครับสี่เดือนครับ
สองปีสี่เดือน
ครับผม ตัดไปหลายแล้วนะครับมันงูสุกไปแล้วนะครับก็มาไทยมาไทยต้นนี้อันนี้กำลังเริ่มบอก
โอ้อันที่ ที่นั้นเป็นแล้วเนาะ
นี่ครับที่มันเป็นตัดไปหลาย ปีนี้เป็นประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับ
อืมโอ้นี่คือเป็นแล้ว
นี่แหละครับนี่
จักเดือนเขาเขาจังให้ผลผลิตนี่
อ่าตามหลักแล้วนะครับอ่าอินทผลัมนี่ก็สองปีแปดเดือนจังสี่ผลผลิตแต่แต่
สองปีแปดเดือน
แต่ตัวนี้เนี่ยปีที่แล้วนี่ครบหนึ่งปีนี่มันมันก็สามารถออกได้นะครับอยู่กับการดูแลสมบูรณ์หนึ่งปีก็ก็สามารถมีมีผลผลิตให้เราได้ชิมได้
อืม อันนี้เขาห่อไว้มาแบบนี้
อันนี้ห่อไว้ครับ
เปิดเปิดบึ้งไปเลยเนาะ
ได้ได้ครับเปิดได้ครับ
โอ้
เพราะว่าเปิดได้
ครับ ห่อไว้ก็คือกันกันแมลง
กัน กันแมลงนะครับกันกระรอก
ตัวนี้เด้ครับพลาสติกกันยังไง
พลาสติกก็คือกันแสงครับกรองแสงครับกรองแสงให้มันผิวผิวมันดีครับ
อ๋อกันกรองแสง ผิวสวยผิวดี
นะครับ
อืม นี่ครับ โอ้นี่ก็
ที่สุก
น้อยหนาเขาเป็นพร้อมเป็นหน่วยพร้อม
เป็นพอเป็นหน่วยพร้อมครับก็มีรายได้ครับดกครับสุกไปน้ำ
โอ้ดกเลย นี่ครับดกเลยโอ้เต็มต้นเลยตัวนี้
ครับ
อยู่เทึ่งๆไหม
แม่นครับ
โอ้
อันนี้เก็บไปหลายเติบแล้วครับส่วนมากคือเก็บไปแต่เรื่องหลายแล้วครับ
ครับนี่ครับ
เออเดี๋ยว
ให้เบิ้งน้อยหนาครับผม
ครับ คือมันมันมัน
บักเชียบบักเขียบครับ
มันเป็นธรรมชาตินะครับ
โอ้เต็มเลยครับเต็มเลย
เนี่ยครับ อันนี้ก็ซุปพ่อกินได้แล้วครับนี่ซุปจังซี่
อืม
ที่มันขยายอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ เราลงทุนครั้งเดียวนะครับคือเมล็ดของมันนี่สามารถขยายไปได้คือเราไปวานที่เมล็ดบ่ต้องไป ให้นี่ครับเกิดธรรมชาติของมันนะครับ
เกิดธรรมชาติเลยเนาะ
แม่นครับก็มันจะอยู่แบบสมดุลธรรมชาตินะครับ
อืม
นะครับ
อันนี้คือยังครับนี่
อ่าส้มโอพันละ
ส้มโอส้มโอ
ครับที่ของเวียดนามเนี่ยครับนี่
อ๋อเอามาทดลองปลูกกัน
ก็ทดลองปลูกว่าถ้ามันอยู่ได้ยังไงก็คือเรียนรู้ในการปลูกเบิ่งว่ามันสิรอดบ่
ครับอ๋อมีมะละกอด้วยเนาะ
ครับ มะละกอนะครับก็มีสวนนะครับแล้วก็มี
แล้วก็ฝรั่ง
ฝรั่งนะครับกับทดลองว่าหนึ่งต้นได้ซ้ำนี่
บักซีดา นี่พันธุ์ยังครับเนี่ย
กิมกิมจูครับ
กิมจูวะ ไรเอ่อฟังกิมจู
ครับผม
ใส่เมล็ดเนาะ
ครับ
มันกำลังห่อพอดีเลย
นี่ครับ
อืม กำลังเป็นหน่วย อืมโอ้หน่วย กำลังเป็นหน่วยครับ อืม กำลังห่อไว้เนาะห่อกันแมลง
ครับผม ครับกันแมลงครับ
อันนี้จะเป็น
อันนี้ก็คือถั่ว
ถั่วเง่า
ถั่วฝักยาวนะครับก็ ปลูก นะครับก็ถือว่า อย่างหน่อยๆมีกินนะครับก็มีกินเลี้ยกินกับขายนะครับส่วนมากก็จะขายได้ขายนะครับ
ครับ กำลังโอ้กำลังเป็นตัวนี้
นะครับอันนี้กำลังเป็นอันนั้นกำลังเริ่มปลูกเป็นระยะเป็นช่วงช่วงไปว่าให้ขาดนะครับ
ครับ
อันนี้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ
อ๋อนี่คือระบบโซลาร์เซลล์ที่เราใส่ในสวนเกษตรเฮาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับในสวนเกษตรครับอ่านี่
แผงนี่หลายปานใดครับจักบาท
อ่านี่ได้ ได้ของกรมส่งเสริมของสำนักงานเกษตรนะครับเพิ่นให้ฟรีนะครับเพราะว่า
โอ้ให้ฟรี
แม่นครับ เพิ่นให้ฟรีนะครับแต่ว่าบาดาลเฮาเจาะเองนะ
อืม บาดาลเจาะเอง
แม่นครับหมู่นั้นเพิ่นให้เบิดนะครับ
แต่ว่าแผงเขามีงบให้
นะครับมีหบให้มีแผงแล้วก็มี ซัมเบิร์ดนะครับ
อันนี้ต้องไปเขียนของบจากกรมพัฒนาที่ดินบ่ครับ
อ่า มันสิเป็นของกรมส่งเสริมแล้วก็สำสำหรับเครือข่ายนะครับมันสิได้เครือข่ายสพกหลักแล้วก็สพกเครือข่าย
อ๋อเป็นเครือข่าย ครับ
ครับเขาพอดีได้มาสองบอของอำเภอสุวรรณภูมิก็พอดีผมก็อันใดอันนี้โซนอำเภอเนื่องจากว่า
อืม
ในการไปอบรมไปไสเก่าได้ไปแล้วก็มีการนำมาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแล้วก็เพิ่นก็มามีความภาคภูมิใจในการที่
ครับ
ติดต่อยอดนะครับ
อืม ครับ
นะครับ
มันมีนี่มีแหนแดงพร้อม
ครับบ่บ่แหน่นะ
โอ้นี่บ่อแหนแดงครับ
ครับในการเฮ็ดเพาะพันธุ์นะครับก็ให้ปลาให้หอยเชอรี่หรือว่าให้หยังก็กินได้นะครับ
อ๋อ อันนี้ก็พอให้ปลาเนาะ
ครับให้ปลาครับ ถ้ามันหลายก็
ให้มันขยายอยู่นี่เลย
ขยายขยายมันเต็มเราก็เอาเพิ่นออกไปนะครับเอาไปให้
อ๋อ นี่บ่อแหนแดง
ไก่กินก็ได้ให้ก็ได้
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งงัว
อันนี้แถวนี้สิเป็นบักฮุ่งนะครับไอ้พืชอันนี้ก็ ก็
โอ้อันนี้เป็นพวกไม้เอ่อไม้เศรษฐกิจ
ไม่เสียคิดนะครับ
อ่าไม้ยุ่งเนาะ
ไม่พยุงครับ
ไม้พะยุงเนาะโอ้
นะครับ
เป็นจักต้นครับอยู่นี่
หลายต้นอยู่ครับแล้วก็มันสิมี
โอ้นี่คือเป็นไม้พะยุงเลย
ไม้พยุงครับไม้พยุงแล้วก็สิมีปลูกตามหัวโลหัวไห้แล้วก็มีบริเวณที่ผ่านมานะครับหลายต้น
ครับโอ้ไม้พะยุงกบบักฮุ่งบักพริก
พยุง นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าพยุงนี่เป็นพืชที่สามารถปลูกแล้วเนี่ยมันบ่ค่อยตายนะครับ
ครับ
ปลูกแข่งกันกับไม้ยูคาได้นะครับแต่เขาวิจัยมาแล้วครับเพราะว่าเป็นพืชปลูกที่ใบเลยมันสิบ่ตายครับ
อืม ปลูกทิมก็ได้ ไม่ต้องดูแลยาก
แม่นบ่ดูแลยากครับเพราะว่านู่นนี่คือถ้าเขามีการเห็นหัวสวนในใต้ สองสันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันสิได้อานิสงส์ในทันทีมันก็เฝ้าใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
เมื่อมันไม่อยู่ดังสี่เขาก็สามารถที่ว่าลดต้นทุนนะครับ
โอ้งัว ครับ อันนี้งัวพันธุ์หยังครับตัวนี้
อ่า มู่นี่ก็สิเป็น ว่าระวังไทยกลางนะครับว่ากำลัง ในการผสมสายเลือดนะครับ
อืม
ก็สิอยู่ เอฟ หนึ่ง
ครับ
ครับก็ก็ ต่อไปก็สิเป็น จุดพออยู่นี่จดเป็น F แล้วครับ
ครับ
อ่าพอดีให้ลูกไส้จบจด F ก็มันก็สิหลายนะครับหลากหลาย
โอ้มีกองฟางพร้อม
พอพันแม่พันนะครับ
ครับ
แล้วก็ตีเบอร์นำนะครับแล้วก็สิเริ่มตีเบอร์
โอ้อันนี้เป็นเป็นงัวเนาะ
งัวพัฒนาพันธุ์นะครับกำลังสิเฮ็ดสายพันธุ์นะครับ
อันนี้
พอดีฝนตกมันก็เลยนี่น้อยนะครับ
ครับ
โอ้โหเขาสิคุกเข้าของเขาเองเรียนรู้ไว้
โอ้อันนี้ก็เป็นไก่ร่วมกันเลย
อยู่นำกันครับคือว่าเอาให้มันอยู่แบบ
ไก่ไข่
ไกลใครไก่อยู่ไกลบ้านกับอยู่สิคือเป็นระบบนะครับ
โอ้มันก็ร่วมกัน
ว่าถ้าเขาแยกมาจังสิมันสิอยู่ได้แบบใดคือเบิ่งว่าแต่ละสภาพอากาศเราต้อง
ครับ
เบิ่งต่างกันแบบใด
อืม
มื้อนี้ก็ตีเบอร์นะครับเพิ่งตีเบอร์แล้วก็ทำเขานะครับ
อืมตีเบอร์
ครับ
นี่ครับ
นี่นะใกล้
โอ้ไก่งวง
ครับผม
โอ้ นี่ครับ เลี้ยงผสมกันเล่นมาทั้งไก่งวงไก่ไข่ไก่บ้าน
แมนครับ แมนครับใกล้ใกล้บ้านนะครับก็ เฮ็ดให้มันหลากหลายนำกันว่าเรามัน
โอ้ผสม ครับ
แบบมันก็สิหากินแบบธรรมชาติของเขานะครับ
ครับก็เอาเขาให้เขากิน
ครับครับเขาหากินกับปกติ
ปกติ
นะครับหมู่นั้นก็เป็นเศษหญ้าเศษหยังเขาก็กินหมดไม่เป็นแมงนะครับ
อืม ครับ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
แม่นครับ
ท่านกำนันครับ อยากให้ท่านกำนันนะครับให้ข้อคิดแนวคิดนะครับสำหรับเกษตรกรครับที่อยากเฮ็ด ศูนย์เรียนรู้หรือเฮ็ดเกษตรผสมผสานคือจังท่านกำนันนะครับ อยากให้ข้อคิดกับเกษตรกรนะครับผม
ครับ ก็สำหรับเกษตรกรนะครับผู้สนใจนะครับก็ถือว่า ผมเฮ็ดจากต้นทุนหน่อยนะครับคนที่มีต้นทุนหน่อยแต่ว่ามีแรงบันดาลใจนะครับจากประสบการณ์ในการไปศึกษาดูงานไปเบิ่งหลายๆหม่องหลายบอนนะครับไปเบิ่งของโครงการของพ่อหลวงนะครับแล้วก็ทางกรมพัฒนาที่ดินนะครับก็มีการเข้ามาส่งเสริมนะครับให้ผมเป็นหมอดินตำบล มีการพัฒนาด้านดินมีการพัฒนาหลายๆอย่างแล้วก็ทางกรมส่งเสริมสำนักงานเกษตรทุกหน่วยงานนะครับก็ให้ความสำคัญผมจึงได้เข้าร่วมโครงการนะครับกับเป็นสพกนะครับสพกเครือข่ายนะครับ ของสำนักงานเกษตรของกรมส่งเสริมนะครับก็จึงได้มีแรงบันดาลใจนะครับ ครั้ง ตั้งเริ่มต้นนะครับกับสถานที่นี้ก็คือมันเป็นหน้าธรรมดานะครับเป็นพื้นที่เอส หนึ่งนะครับบ่เหมาะสมนะครับสำหรับการเฮ็ดนานะครับเพิ่นก็ มีการเฮ็ดว่าเป็นเอสบ่เหมาะสมสำหรับการเฮ็ดนาเฮาต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับทางกรมพัฒนาที่ดินก็เลยแนะนำนะครับว่าพอดีเขาลงโครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่นาบ่เหมาะสมจากกรมส่งเสริมนะครับเพิ่นก็ได้ให้ซอยมาในการเฮ็ดก็อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับในการปรับเปลี่ยนพื้นนะครับเฮ็ดตั้งปีห้าเก้าหกสิบมานะครับก็ได้การพัฒนามา ก็ไปศึกษามาดูแลดูงานของ ต่างๆมากก็ต้องเอามาต่อยอดของตัวเองนะครับอันอันดับแรกคือก็อยากให้เขามีแรงบันดาลใจว่าอยากเขาอยากเฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วต้องมีใจรักนำนะครับเฮ็ดจากต้นทุนนะครับเฮาบ่หวังว่ามันจะได้อลังการนะครับเพียงแต่ว่าขอให้เฮาได้คอยเป็นไปทีละขั้นตอนไปนะครับพัฒนาไปเรื่อยมันสิแรงบันดาลใจ นะครับผมก็มีการเฮ็ดจากทุนหน่อยนะครับเฮ็ดแล้วปุ๊บมันมันสิตอบโจทย์เฮาได้ว่า เฮาอยากกินหยังนะครับเฮาก็สิได้กินในสิ่งที่เฮาอยากกินถ้าเฮามีการวางแผนไว้เฮ็ดนะครับมีการเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับมีการเลี้ยง ประเภทสัตว์น้ำนะครับการประมงสัตว์ปีกเขาก็สามารถดำเนินการเฮ็ดได้นะครับพอเขาจะเฮ็ดจากหน่อยๆจะฝ่าไปเฮ็ดหลายนะครับก็เรียนรู้ศึกษานำ ลดต้นทุนแล้วก็มีการปลูก พืชปลูกหญ้านะครับให้เป็นอาหารสัตว์นำนะครับ อ่าบ่ว่าจะเป็นเป็ดไก่บ่ว่าเป็นปูปลานะครับก็สามารถกินพืชได้คือกันครับก็คือเป็นอาหารที่เราสามารถมาต่อยอดได้นะครับ จากการเรียนรู้เฮ็ดจากทุนหน่อย แล้วก็มีแรงบันดาลใจเฮ็ดแล้วมีการศึกษาองค์ความรู้เขาพยายามศึกษาดูๆนะครับไปเบิ่งเพิ่นแล้วก็เอาพยายามมาต่อยอดในพื้นที่ของตัวเองนะครับ อย่าฝากไปลงทุนหลายสำหรับเกษตรกรผู้ เฮามีความอยากเฮ็ดนะครับถ้าเฮ็ดแล้วปุ๊บเนี่ยเฮาสิ สามารถ มีอาหารการกินได้ตลอดนะครับถือว่าเป็นตู้เย็นในหน้าเลยนะครับเป็นกินอาหารสดนะครับเฮาบ่ได้เป็นอาหารที่ว่าแช่โดนมานะครับ
ครับ
คืออาหารสดนะครับอยากกินไก่กับไก่สด ปลากับปลาสดสามารถเอาขึ้นได้เฮ็ดกินได้เลยจังซี่นะครับพืชผักเฮาก็สามารถปลูกกินได้นะครับเฮาก็เฮ็ดระบบ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดระบบนิเวศให้ดีนะครับเฮ็ดแบบคือพ่อหลวงเพิ่นเฮ็ดนะครับแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีการแบ่งปัน นะครับหลายเฮาก็แบ่งปันแล้วก็สร้างรายได้เฮาก็มีการขายสร้างรายได้นํครับอันนี้ก็คือ สามารถตอบโจทย์ได้เลยว่าเมื่อเขาเฮ็ดแล้วปุ๊บนี่ มันสิมีแรงบันดาลใจนะครับเฮ็ดแล้วปุ๊บ ก็มาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับหลายๆอย่างว่ามาจะให้คำแนะนำนะครับเพราะว่า
ครับ
องค์ความรู้ที่ได้มานี่ จากเพิ่นให้มาเฮาเฮาก็ต้องมาต่อยอดแล้วก็อยากให้ผู้ถ่ายทอดไปอีกนะครับ
ครับ
เฮ็ดได้บ่ได้ก็เป็นเรื่องของผู้เพิ่นมาศึกษานะครับเพราะว่าอันอันนี้คือคำแนะนำดีๆอยากจะให้เฮ็ดนะครับเฮ็ดแล้วเฮาสิมีอยู่มีกินนะครับ
ครับก็คือสำหรับผู้ที่อยากสิมาศึกษาดูงาน
ครับผม
หรือขอคำแนะนำ
ได้ครับ
ก็คือมาหม่องนี้ได้
ได้เลยครับได้ครับ
นะครับของเอ่อที่ทำการกำนันจันทานะครับเนาะ
ครับผม
อ่าอยู่เอ่อบ้านหังวา
ทางว่าครับ
ครับตำบลหัวช้างเนาะอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาครับเอ่อสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับติดตามทางใดได้ครับ
ครับครับ อ่า ติดตาม ติดตามนะครับถ้า Facebook นะครับ
ครับ
ไก่โยของนี่ครับ บี บี จี ยิ่งเจริญฟาร์มบ้านห้างว่านะครับ
ซื้อเฟซเลยมั้ยครับ
แม่นครับยูเฟสนะครับก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้เลยนะครับหรือรายการต่างๆที่เฮ็ดเนี่ยนะครับก็สิมีเบอร์โทรศัพท์อยู่หันนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าโทรศัพท์ผมปัจจุบันนะครับกับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สอง นะครับก็สามารถติดต่อได้
ครับสามารถโทรมาสอบถามหรือโทรมา
ได้ตลอดเวลานะครับได้
ติดต่อได้
ติดต่อได้ครับ
หรือสิมาดูศึกษาดูงานก็มาติดต่อก่อนเนาะครับเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับก็มาดูงานได้
ครับผม
ครับครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทัดไทยบ้านก็ขอขอบคุณครับท่านกำนันครับที่มาให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับผมครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับ